ภาษีธุรกิจเฉพาะ ประกอบด้วยประมวลรัษฎากร มาตรา 91 มาตรา 91/1 ประกอบมาตรา 77/1 มาตรา 91/2 มาตรา 91/6 มาตรา 91/7 มาตรา 91/8 วรรค 3 และมาตรา 91/10 2. กรมที่ดินเริ่มต้นเรียกเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะเพื่อกรมสรรพากรตามประมวลรัษฎากรตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2542 3. หลักเกณฑ์การเรียกเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไร ฉบับที่ 342 พ.ศ. 2541 เวียนตามหนังสือกรมที่ดินด่วนที่สุดที่มท 0710/ว00905 ลงวันที่ 11 มกราคม 2542 ผู้มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. บุคคลธรรมดา คณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล นิติบุคคล นิติบุคคล หมายถึง บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล มาตรา 77/1 องค์กรของรัฐ มาตรา 2 สหกรณ์และองค์กรอื่นที่กฎหมายกำหนดให้เป็นนิติบุคคล คำว่าขายในการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะหมายถึงสัญญาจะขาย ขายฝาก แลกเปลี่ยน ให้เช่าซื้อ หรือจำหน่ายจ่ายโอน ไม่ว่าจะมีผลประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ อัตราในการเสียภาษี อัตราร้อยละ 3 เมื่อรวมภาษีรายได้ท้องถิ่นอีก 10% ของภาษีธุรกิจเฉพาะ จึงต้องเรียกเก็บร้อยละ 3.3 รวมภาษีท้องถิ่น เวียนตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0710/ว32056 ลงวันที่ 17 กันยายน 2542 และมีข้อกำหนดคือ ห้ามพนักงานเจ้าที่ลงนามรับรู้หรือยอมให้ทำหรือบันทึกไว้จนกว่าจะได้รับเงินภาษีที่ต้องชำระให้ครบถ้วนถูกต้องตามมาตรา 91/10 วรรค 5 ซึ่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรฉบับที่ 342 พ.ศ.
2541 ซึ่งกำหนดไว้ว่า ในการขายอสังหาริมทรัพย์เฉพาะที่ต้องจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมดังต่อไปนี้เป็นการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรที่จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะตามมาตรา 91/2 วงเล็บ 6 แห่งประมวลรัษฎากรคือ 1. การขายอสังหาริมทรัพย์ ของผู้ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำการจัดสรรที่ดินตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการจัดสรรที่ดิน 2. การขายห้องชุดของผู้ประกอบกิจการซึ่งผู้ขอจดทะเบียนอาคารชุดตามกฎหมายว่าด้วยอาคารชุด 3. การขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อขายรวมถึงการขายที่ดินอันเป็นที่ตั้งของอาคารดังกล่าว 4. การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เข้าลักษณะตาม 1 2 หรือ 3 เฉพาะกรณีที่มีการแบ่งขายหรือมีการแบ่งแยกไว้เพื่อขายโดยได้จัดทำถนนหรือสิ่งสาธารณูปโภคอื่นหรือให้คำมั่นว่าจะจัดให้มีสิ่งดังกล่าว 5. การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ผู้ขายมีไว้ในการประกอบกิจการเฉพาะของนิติบุคคลตามมาตรา 77/1 แห่งประมวลรัษฎากร 6. การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่เข้าลักษณะตาม 1 2 3 4 หรือ 5 ซึ่งได้กระทำภายใน 5 ปีนับแต่วันที่ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์นั้น นะครับ กรณีไม่ถือเป็นการขายไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. เจ้าของที่ดินเสียกรรมสิทธิ์ตามมาตรา 1367 และมาตรา 1382 2. นิติบุคคลที่ถูกเวนคืนแต่ไม่ขอรับเงินค่าทดแทนได้รับยกเว้นตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 295 พ.ศ. 2539 3. กรณีที่ได้รับยกเว้นตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการขายอสังหาริมทรัพย์เป็นทางค้าหรือหากำไรฉบับที่ 342 พ.ศ. 2541 มาตรา 4 วงเล็บ 6 ข้อกอไก่ถึงข้อชอช้าง ได้แก่ การขายหรือถูกเวนคืนว่าด้วยการเวนคืนนะครับ การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยทางมรดก การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยที่ผู้ขายมีชื่อในทะเบียนบ้านเป็นเวลาไม่น้อยกว่า1ปีนับแต่วันที่ได้มา การโอนโดยไม่มีค่าตอบแทนให้แก่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของตนเองแต่ไม่รวม ถึงบุตรบุญธรรม การโอนมรดกให้แก่ทายาทโดยธรรมหรือผู้รับพินัยกรรมซึ่งเป็นทายาทโดยธรรม การโอนให้แก่ส่วนราชการองค์การของรัฐ โดยไม่มีค่าตอบแทน การแลกเปลี่ยนกับส่วนราชการ หรือองค์กรของรัฐเฉพาะในกรณีที่ส่วนราชการหรือองค์กรของรัฐมิได้จ่ายค่าตอบแทนเป็นอย่างอื่นนอกจากอสังหาริมทรัพย์ที่แลกเปลี่ยน 4. กรณีมีกฎหมายยกเว้นให้เช่น ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นต้นตามมาตรา 91/3 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร การคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะ คำนวณจากยอดรายรับจากการขาย ยอดรายรับหมายถึงวงเล็บ 1 ราคาขายสูงกว่าราคาประเมินคำนวณจากราคาขายวงเล็บ 2 ราคาขายต่ำกว่าราคาประเมินคำนวณจากราคาประเมิน วงเล็บ 3 กรณีตาม 1 และ 2 กรณีติดจำนอง คำนวณยอดรายรับจากการขายตามวงเล็บ 1 หรือวงเล็บ 2 รวมกับภาระจำนอง วงเล็บ 4 นะครับกรณีผู้ซื้อออกค่าภาษีธุรกิจเฉพาะหรือค่าธรรมเนียมแทนผู้ขาย ให้นำเงินค่าภาษีธุรกิจเฉพาะหรือค่าธรรมเนียมที่ผู้ซื้อออกแทนรวมกับยอดรายรับตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 หรือวงเล็บ 3 เป็นฐานภาษีในการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะเวียนตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0710/ว 43953 ลงวันที่ 9 ธันวาคม 2542 กรณีที่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ถือกรรมสิทธิ์รวมไปภายใน 5 ปีนับแต่วันที่รับโอนมาจนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง โดยการนับระยะเวลาให้นับตามมาตรา 193/5 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามคำสั่งกรมสรรพากรที่ป 82/2542 มีวิธีการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะดังนี้ ข้อ 1 การถือกรรมสิทธิ์รวม โดยการรับให้ ครอบครองปรปักษ์หรือให้บุคคลอื่นเข้าถือกรรมสิทธิ์รวมในภายหลัง ถือกรรมสิทธิ์รวมไม่พร้อมกันการเสียภาษีธุรกิจเฉพาะโดยแยกรายรับตามส่วนของแต่ละคนข้อ 2 ถือกรรมสิทธิ์รวมโดยการซื้อขายขายฝากแลกเปลี่ยน โดยเข้าถือกรรมสิทธิ์รวมพร้อมกัน เสียภาษีธุรกิจเฉพาะในฐานะห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล คิดจากยอดรายรับรวม แต่หากเข้าถือกรรมสิทธิ์รวมไม่พร้อมกัน เสียภาษีธุรกิจเฉพาะโดยแยกรายรับตามส่วนของแต่ละคน การขายอสังหาริมทรัพย์ที่ถือกรรมสิทธิ์รวมไปเมื่อพ้น 5 ปีนับแต่วันจดทะเบียนรับโอนมา ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ เวียนตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0710/ว 00905 ลงวันที่ 11 มกราคม 2542 และที่มท 0515.1/ว 24925 ลงวันที่ 11 สิงหาคม 2553 กรณีการขายฝาก ข้อ 1 การขายฝากภายใน 5 ปี นับแต่วันจดทะเบียนรับโอนมา เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ยกเว้นอากรสแตมป์ ข้อ 2 รับไถ่ภายใน 5 ปี ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2541 หลังจากแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 492 เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่ได้รับยกเว้นตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 365 พ.ศ. 2543 เวียนตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0710/ว 19635 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 2543 แต่ต้องเสียอากรสแตมป์แทน ตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0515/ว 09576 ลงวันที่ 27 มีนาคม 2549 และที่มท 0515.1/ว 19191 ลงวันที่ 27 กันยายน 2557 การขายฝากที่ดินและจดทะเบียนไถ่จากขายฝากภายในกำหนดเวลาไถ่และประสงค์จะจดทะเบียนขายในวันเดียวกัน ผู้ขายอ้างว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านเกินกว่า 1 ปี เพื่อไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ การนับระยะเวลามีชื่อในทะเบียนบ้านต้องนับแต่วันจดทะเบียนไถ่ถึงวันที่ขายครั้งต่อไป ตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0515.1/ว 13309 ลงวันที่ 8 มิถุนายน 2558 การขายฝากที่ดินที่ได้มาจากการขายฝากนะครับ กรณีได้ที่ดินมาโดยการรับมรดก การเสียภาษีเงินได้ให้นับปีถือครองเป็นหนึ่งนับแต่วันไถ่จากขายฝากตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0603/ว 29964 ลงวันที่ 23 ธันวาคม 2525 กรณีจึงไม่ใช่การขายทรัพย์มรดกแล้ว การเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเมื่อนับระยะการได้มาก่อนการขายฝากระยะเวลาระหว่างขายฝากถึงระยะเวลาหลังจากขายฝากถ้าเกิน5ปีการขายฝากใหม่ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแต่เสียอากรสแตมป์ตามหนังสือกรมที่ดินที่มท 0515.1/ว 19635 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 2543 และที่มท 0515.1/ว 13309 ลงวันที่ 8 มิถุนายน 2558 การขายฝากที่ดินและไถ่ถอนจากการขายฝากรวมหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายไถ่จากขายฝากแล้วขายฝากต่อ ต้องเริ่มนับวันที่ผู้ขายฝากได้มาซึ่งที่ดินครั้งแรกระยะเวลาขายฝากทุกครั้งและระยะเวลาหลังจากขายฝากครั้งสุดท้ายจนถึงวันจดทะเบียนขายฝากใหม่เมื่อรวมทุกช่วงเวลาเข้าด้วยกันแล้วเกิน5ปีไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ